ทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่เชโนพี่น้องมื้อนี้มาเยี่ยมแม่ มาเยี่ยมแม่ปีใหม่พี่น้องมาจากกรุงเทพ ให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินพี่น้องค้างไก่งวงตัวหนึงมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเพิ่นกำลังปรุงอยู่พี่น้อง พาน้องภูมาหาย่าเพิ่นมื้อนี้ ปรุงอยู่พี่ไปใส่หอมอยู่พุ่น
อืม ใส่ชุดนี้ ไข่ออกโลด
อืมๆ
ใส่หอม ใส่ขี้งอกกัน
สีมือยังคือเก่าอยู่บ่ตกบ่สีมือนะ
จักแล้ว ไป
<laughs> บ่ได้เฮ็ดหลายปี
เอ้ยเออ ไป
บักหำ มากินสีมืออีแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืมยังบ่ได้กิน
บ่ได้กินเหิงละ
บัดสิได้กินก่อน
อ่าอีแม่เฮ็ดให้กิน
จะมาจะกิน
สิบสามปีเราได้กินสีมือเพิ่น
อืม
ปล่อยแบกเพิ่นก่อนพี่น้องอึ๊บ อึ๊บ หมอนี่คือมาเผาหมอนี่ฮะ ไป อึ๊บ ทั้งนี้ก็ย่างพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่าไข่งวงตัวหนึ่ง ให้แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินบ่ได้กินสีมือเพิ่นเหิงเลย เพิ่นฮ้อนติเฮ้ย
อีกุ้งตีหัวตัวก็ว่าอย่าตีหัวอ้ายตัวว่าอ้ายเจ็บเออเพิ่นฮ้อนเหือเพิ่นจะดอก
เพิ่นฮ้อนติ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อย่าตีอ้ายเด้อล่ะเด้ออย่าตีอ้ายเด้ออ้ายเจ็บเด้อ
โอ้ น้องก็ได้
อีกุ้งตีหัว อีกุ้งตีหัวเฮามาบอกแม่น่ะ
เฮือนเพิ่นพี่น้องมีหลานน้อย มีหลานน้อยสองโตขี้ดื้อนี่ ไล่หยอกกันอยู่นี่ นี่เฮือนแม่ข่อยพี่น้องอยู่เซโน เบิ่งเบิ่งพอเอายังออกในหัวมันติดหัวนี่ เอาไหมพี่ พาน้องภูมาหาย่าพี่น้องปีใหม่ มาเยี่ยมย่าเพิ่น นี่ ตัดทรงผมก็บ่แล้วแม่ตัดให้ ความเด้อนี่ เอาเล่นกับเล่นกับน้องเด้อ
รับ
สิบปีแล้วบ่ได้กินสีมือยังคือเก่าอยู่บ่สิบสองปี
จักแหล้วสิแสบหรือบ่แสบนะ
แซ่บคือเก่าแหละ
แกมันแสบหรือบ่นัวแล้วเว้ย
เจ้าก็แซ่บแป้งนัวหลายๆของนัว
เด้แม่ข้อยพี่น้อง
<laughs> เห็นเลยเห็นอีแสงแล้วกิน
เฒ่า เฒ่าเฒ่าแฮงแล้วเพิ่นก็ได้
อืม
ปีใหม่มาเยี่ยมเพิ่น
แสงมา
ทางนี้ก็ปิ้ง
ปลา
ได้ลูกไผ่เพิ่นก็ได้
อันแค่ผู้ไรนะแม่ว่ะ แจวน่ะจังแบบว่าแสบพระแจวเพียง
ผู้ใดแม่
อีแสงลูก
ผู้ใดเฮ็ด
แม่นี่แหละแม่ว่า
อ่า
พี่พี่พี่แม่ว่าก็หัวแล้ว
เพิ่นว่านะ
น้าบ่ได้กินจักเทื่อ แต่หึงแล้วว่ะ แม่ว่ากูอยากก็กูสิเฮ็ดนะวะ
กำลังอกขลุกกันอยู่ ลูกไผ่กับย่าอยู่ในครัว
อืมพอแหละแม่ต้องใส่หลาย
ระวังนะ ปลาแดกนะเด้อก็ใส่น้ำ
ปลาแดกอยู่ใส่ปลาแดก ปุ๊กนึงบ่แม่
ใส่จักน้อย
ปุ๊กนึงบ่แม่
อืม
มีสองปุ๊กเลยอันนี้กัน
เอาไปหน่อย เอามาอันอันนี้บวกนี่แล้ว
มีระบอก
กินแต่ยังน้อยพู้นพี่น้องเอ้ย
ถ้าก็สิกินอีกแล้วนะ
จนลูกสามมาสิกินอีกเทื่อหนึ่งสีมือแม่ข้อยนะ
ป้าเฮิงอะไรเนาะเพื่อจะได้กินเทื่อนึง
เฮิงอีหลี
<laughs> ก้อยแจวเลยกินกับอันไหนที่เจ้าเนี่ย
เออ
ยังน้อยถึกแต่แสแล้วแหละดื้อ
อืมอะไรตี
เพิ่นอันอันไล่แต่หุกขี้คายอันเล่าแต่หุกขี้คายให้เฮาฟังแม่
ลูกก็ว่าได้อยากอาบน้ำอาบน้ำ
ถึกหกขี้ไคตะกี้ ดื้อเนาะไป
เล่ามาได้ก็หุกขี้คายเล่ามาได้ก็หุกขี้คายให้เฮาฟัง
โอ้ยไปเฮ็ด
เดี๋ยวเอาน้ำมา เช้าก็
หั่นบ่
อืมหันปลาล็อกว่ะแล้วจะน้ำกูเพียง
ซอยเบิดนี่ติแม่
เออถ้ารถก็ได้นั่งรถ
นี่พี่น้องเอ้ยลากไปงวง บ่ได้ถ่ายตอนนั้นลบขนให้พี่น้องเบิ่ง
<laughs>
ถ่ายตอนเฮ็ดแล้วกัน
ว่า ปลาล็อกว่าบักทัดนะ ไปเชีย
เฮ็ดไปแป๊บนึง
เราแต่ยังน้อยเราก็ดื้ออยู่บ่แม่
บ่
บ่
ฮะ
อืมจะได้ดื้อหรอกเอารถไปก่อน
นะ
แบบไปบ่ได้นั่นก็เอาไปโลดเอาไปแล้วก็หมอดมาแต่พุ่นแล้ว
ลักเงินได้บัด
อืมบ่ได้สู้เอาแล้ว
ลักเงินไปเล่นไพ่
เอาทีละน้อยนะติ บ่มีเงินคือกูมึง
เอาใส่มาหลักมาแม่
อืม
ดื้อตะกี้เงินเพิ่นขายเครื่องเอาไป
แซ่บแล้วแม่
เบิด
จิ้มมึงบ่แซ่บปะนะ
อ๋อคือจะว่าบ่แซ่บก็ได้
เพิ่นซิมเองต้องเราต้องซิม
ซิม
เป็นไดครับ
เข้มบ่
พอดีแล้วแม่ แซ่บแล้วอืมแซ่บเลย
แซ่บคือเก่า อืม
แซ่บแซ่บแม่
เออ
แซ่บ
แซ่บแล้วพอ
พอแล้วมันแซ่บแล้ว
ฝีมือบ่ตกเนาะ
อืมเนาะ
สิบสองปียังคือเก่า
เอาแต่เป็นนัวอยู่เนาะ
แซ่บ แซ่บแม่งว่า ถ้าแม่นว่าลืมนี่สิบ่แซ่บนำอยู่
แซ่บนั่นเป็นนัวแล้ว
พริกกัดเอานะแม่
อืมกันเอา
ตัดเอา
อันปิ้งปิ้งหรือบ่ว่าบ่โอ้เฮ็ดบ่แจว
เผ็ดอยู่บ่แม่มีลาบแล้วก็ย่านะ
ยาบ่
เอาซอสก่อนทำง่ายกว่า
นี่พี่น้อง
ค้างไว้อันนี้ก็ได้
ลาบไก่งวงเฮาสีมือแม่เฮา
ค้างค้างไว้
ใช่เฮาปิ้งไว้อยู่บ่แม่หรือว่า
นี่
ฮะ
ปิ้งไว้
ค้างไว้นะหันแหละ
ปิ้งน้ำมาเถอะไปนั่งถ่านแล้วแม่จะบัดนี้เขาจะยกไปให้กิน
อืมนี่นี่ผักหอม หอมงามเลยเนาะ
งาม
จะช่วยบ่มันสิหิวบ่
ให้แม่ผู้ให้
อ่ะไป
เอาหมกถั่วมาปลูกในสวนเจ้านะ จะไปนั่งถ่าแล้วจะยกไปให้กินดอก
ไม่เอ้ยที่เขาออกแล้ว
มาคือเนาะแม่เห็ดไว้แล้วก็
เออ
สิยกไปให้กินเลยจ้ะ
ลุกมากิน
บ่แล้ว บ่ได้กินสีมือเราใส่คนเฒ่าเนาะ
ไอ้ตามดิ
ยากได้เจ้าสิได้กิน <laughs> เราบ่ได้เฮ็ดได้คุมื้อนี่
ยังบ่ได้เบิ่งได้เบิ่งแต่อ้ายได้
ว่าหันเบิ่งน้อยหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องบัดนี้แล้วแหละบัดนี้ มาเด้อกินนำกันเด้อ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
อืม สีมือแม่ข่อย
มาเด้อมาเด้อ
มาใส่ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยากกินสีมือเรา
ใส่ผู้เฒ่าเอากินสิ
อืม
กิน
ได้ได้
มาพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้
มาเด้อ กินข้าวนำกันเนี่ย
อกินข้าวกับหลับกันง่วงเด้อ
ลาบไก่งวง แม่โจ้
หึ
ไม่หลานขี้ดื้อ